สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thejokez playgame นะครับ วันนี้ก็อยู่กับคุกกี้รันบุกหอคอยด่าน 74 ด่านที่เล่นที่มือแต่มันร้อนที่หัวเหลือเกินนะครับ ด่านนี้ความยากคือห้ามโดน damage เกิน 6 ครั้งเนี่ยแหละครับ นี่คือความยากของมันเนาะ ด่านนี้ต้องตั้งสติก่อนสตาร์ท นะครับ ถ้าเรามีสติเราอาจจะผ่านก็ได้ นะครับ ด่านนี้เทคนิคของผมไม่มีอะไรมาก ตรงไหนคิดว่าสไลด์แล้วไม่โดน damage ผมจะสไลด์ครับ ตรงไหนคิดว่าสไลด์แล้วอาจจะโดน damage ผมจะค่อยๆเดินครับ นี่คือเทคนิคอย่างเดียวของผมเลยเนาะ จุดแรกผมค่อยๆเดินครับ ผมกลัวจะโดน damage เนาะ ส่วนจุดที่2เนี่ยให้เปลี่ยนตัวแล้วก็สไลด์เปลี่ยนตัวแล้วก็สไลด์ครับ จะประหยัดเวลานะครับ นี่เดินขอบๆเปลี่ยนตัวสไลด์ แล้วก็ก่อนถึงรังเปลี่ยนเป็นตัว damage มาตีกล่องตีรังนะครับ ตรงนี้ผมหยุดระหว่างลูกไฟนะครับ แล้วก็รอเข็มมันงอก แล้วก็ ค่อยแบบ ผ่านเนาะ หยุดรอครับ แล้วก็ค่อยผ่าน ตรงไหนเดินได้ก็เดินครับ นะครับ ลูกไฟอันแรกผมสไลด์ครับ ลูกไฟอันที่2ผมเดินนะครับ อันที่3ผมก็เดินครับ หยุดอยู่ตรงกลางเนาะ ส่วนอันที่4เนี่ย ผมกะจังหวะผิดนะครับ เลยโดนลูกแรกไปนะครับ ตรงนี้พอไปถึงครึ่งทางผมสไลด์ครับ เพราะว่าถ้าเดินเนี่ยเดี๋ยวจะโดน damage เนาะ ส่วนตรงนี้ทำ pattern เดิมครับ คือหยุดระหว่างลูกไฟ ตรงไหนเดินได้เดินครับ ตรงนี้นะครับ รอมันหุบแล้วก็สไลด์ครับ ผมกะผิดไปหน่อยเนาะ ผมลืมเปลี่ยนตัวนะครับ ถ้าเปลี่ยนตัวเนี่ยจะไม่โดน damage อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ตรงนี้เดินซิกแซกครับ นี่ครับ ซิกแซกไปตรงนี้ ดูดีๆครับ ว่าลูกไฟมันมาทางไหนเนาะ ผมพยายามยืนขอบนะครับ เมื่อกี้แต่ น่าจะยืนผิดไปหน่อย คือยังยืนเยื้องไปทางตรงกลางอะไรเงี้ยเนาะ ก็ค่อยๆเล่นครับ ไม่ต้องรีบก็ได้เนาะ นะครับ เพราะว่าเราทำเวลาไอ้ส่วนแรกเนี่ยมาค่อนข้างดีครับ ส่วนหลังเลยเรา เล่นแบบระมัดระวังก็ได้ครับ ตรงนี้ผมจะค่อยๆเดินหมดเลยครับ ผมไม่กล้าสไลด์เลยนะครับ ตรงนี้ก็พยายามยืนขอบนะครับ สังเกตลูกไฟ พอเราขึ้นฝั่งมาได้เนี่ย มันจะเริ่มง่ายแล้วนะครับ เพราะว่า pattern ลูกไฟเนี่ยไม่ได้ยากแล้ว สไลด์อย่างเดียวครับ นี่ครับ โดนไปอีกหนึ่ง damage ก็ไม่เป็นไรครับ เราเปลี่ยนตัวมาตีครับ ปั๊บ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  จริงๆถ้าเราหลบเราจะโดนแค่4ครั้งนะครับ แต่ผมไม่ได้หลบเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ ผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย